สวัสดีฮะอยู่ผมช้างครับทีวีนะฮะแป๊บนึงนะฮะ โอ้ อ้าวผมก็จะมาสอนวิธีการทำนะฮะแบบ จังไรนะฮะเอามานั้น ใส่ไหนเล่า ฮะพูดเล่นนะฮะไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นนะฮะโหจริงจังขนาดนั้นโหดมากเลยเนาะตัวเองโอ้ยไม่ใช่ฮะผมไม่ได้เป็นตุ๊ด นะฮะ อ่า อ่า ฮะ เอ้ยไปไหนเนี่ยอ่า เลย เอายืนตรงเคารพธงชาติเอาซัดที่ไหนเราไม่ใช่ฮะ วันนี้นะฮะรู้สึกว่าผมจะไม่มาทำอะไรครับ ป่วนเซิร์ฟฮะเราเล่นฮะ ฮะผมก็ไม่เข้าใจอยู่นะฮะเออ ผมทำทำไมเนี่ย อ่ะช่างเหอะ นะฮะสำหรับคนที่ ผมคิดว่าผมกำลังจะทำกิจกรรมดีกว่านะ กิจกรรมในเซิร์ฟฮะของเซิร์ฟพีเคฮะ ผมไม่ได้เป็น staff โอ พี วี ไอ พี ทั้งสิ้นฮะแต่ผมอยากทำฮะความสุขผม ฮะผมก็ไม่ได้อะไรนะฮะ แค่นะฮะผมจะทำอันนี้ฮะ คือ ใครที่สามารถสร้างบ้านได้เร็วที่สุดนะฮะหรือว่าทำประดิษฐ์คิดค้นอย่างเช่นฮะแบบนี้ฮะ เครื่องปั๊มไข่ฮะ เครื่องโดของฮะ เฮ้ยแบบนั้นเหรอโดนกระทืบเหรอฮะเครื่องปั๊มหินฮะ ผมยังไม่แน่ใจนะฮะว่าจะวันไหนดีแต่รู้ๆนะฮะ คือ ใครชนะได้ห้าสิบโทฮะ แล้วก็ ไม่มีอะไรหรอฮะ คำหนึ่งนะฮะสักครู่ มาต่อเลยนะฮะ เมื่อกี้นะไปทำธุระมาแป๊บหนึ่ง นะฮะในคลิปหน้านะฮะเราผมจะทำเป็นโหมดฮะโหมดหนึ่งฮะ เอาชีวิตรอดฮะโดยที่ผมจะสร้างบ้านไปแล้วหลังหนึ่งฮะ ฮะผมก็ลองลองทดสอบนะฮะเกี่ยวกับ การโด้ของขโมยของอยู่ กำลังคิดอยู่ว่าจะต้องซื้อไอ้แบบนี้ที่ไหนดี เออมาสอนเลยดีกว่าวิธีการโดของในเซิร์ฟนะฮะ หาแบบนี้เลย กด shift แล้วก็วางนะฮะไอ้อันเนี้ยเดี๋ยว โอ้ยออก กด shift วางฮะ บางคนอาจจะไม่รู้นะคะว่า shift ไหนอยู่ตรงไหนฮะ อ่าจากตรง อี เอส ซี นะฮะแล้วก็ตัวแปลภาษาฮะแล้วก็ลงมาเรื่อยๆฮะจนสุดใช่ไหมฮะ ขึ้นไปชั้นหนึ่งฮะเจอเลย สำหรับบางคนนะ นะฮะแล้วผมให้เพลงนะฮะใต้ลิงก์นะฮะถ้าใครอยากได้
พอไปเห็นตุ๊กตาสีไม่เอาแล้วสีเปลี่ยนใจสีจะเอาแดจังกึมบอกอ่าเลือกเอาเอาตัวไหนเอาแดจังกึมตอนเป็นหมอ อ่าเลือกมาหนึ่งชุด ตัวเท่าไหร่ชุดเท่าไหร่ เอ่อ น่าจะแปดพันวอนแปดพัน
อยากเสียงความไหมน้ำสักเท่าไหร่ เห็นไปทั้งการเวลา ทำของฉันนั้นมันน่าดูธรรมดา เฮ้ยลองเสียงกับตุ๊ดอย่างนี้มึงไม่ต้องลองเลยสัตว์ นะฮะคลิปนี้มีคำหยาบนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยฮะด้วยเพื่อความบันเทิงฮะ ตอนนี้ผมกำลังหาคลิปที่มันทำให้ไฟมันกระพริบอะใครรู้บอกทีนะ ก็ไว้เจอกัน part หน้านะเราจะ หาวิธีทำอะไรที่มันดีๆไว้แล้วกัน ไว้เจอกันฮะ บ๊ายบาย <laughs> คลิปนี้ไร้สาระฮะ ไม่มีอะไรทำ นะฮะ บ๊ายบาย